สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พบกับบ่าวภูไทคือเก่าครับ บ่าวภูไทก็เฮ็ดนี่แหละครับ ให้เบิ่งครับ เฮ็ดเมนูต้มยำเครื่องในไก่ครับ แบบอีสานนี่แหละครับ มาเบิ่งเครื่องปรุงกันเลยครับ เครื่องปรุงครับ มีเครื่องต้มยำครับ ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด รากผักชี แล้วก็ต้นหอมครับ มะขามเปียกครับ แล้วก็รสดีครับ เกลือครับ ผงชูรสครับ แล้วก็ปลาร้าคุณยายครับ แล้วก็ตับไก่ กึมไก่ครับ ครับ เครื่องปรุงก็มีส่ำนี้แหละครับ ไปเบิ่งขั้นตอนการปรุงเลยครับ ครับ มาเบิ่งวิธีปรุงกันเลยครับ หลังจากต้มน้ำร้อนหม้อเดือดแล้วครับ ก็มาเบิ่งวิธีปรุงกันเลยครับ ใส่นี่เลยครับ เครื่องต้มยำลงไปเลยครับ มีข่า มะขามเปียก ตะไคร้ ใบมะกรูด รากผักชีครับ ใส่ลงไปเลยครับ โอ้ย มะขามบ่ออก ครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่เกลือครับ นิดนึงครับ บ่ต้องใส่หลายครับ มันสิเค็มครับ ใส่ผงชูรสครับ ใส่รสดีครับ เพื่อความนุ่มนวลครับ ต่อไปครับ ใส่น้ำปลาร้าครับ ใส่น้ำปลาร้าคุณยายครับ ใส่ลงไปเลยครับ พอครับ มันสิเค็มครับ รอสักพักหนึ่งครับ ให้หม้อเดือดก่อนครับ แล้วค่อยมาใส่ไก่ครับ หลังจากหม้อเดือดแล้วครับ ใส่ตับไก่ครับ กึมไก่ครับ เครื่องในไก่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่แล้วก็บ่ต้องคนเด้อครับ มันสิคาวครับ ครับ รอให้น้ำเดือดเลยครับ หลังจากน้ำเดือดครับ ไก่สุกแล้วก็พร้อมตักออกมากินครับ รอสักพักหนึ่งครับ ขอต้มก่อนเด้อครับ สิถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ หลังจากไก่สุกครับ น้ำเดือดแล้วครับ ชิมครับทีนี้
คาดว่าใส่
รสชาติกลมกล่อมแล้วครับ กัดใส่ผักชีหั่น ต้นหอมหั่นลงไปเลยครับ โรยๆๆๆๆ หน้าเลยครับ ครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง แซ่บครับ แซ่บครับ ใส่เสร็จแล้วปิดแก๊สเลยครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ไก่สุกครับ ปรุงหม้อแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ก็ในหม้อครับ อันนี้ต้มไก่ครับ อันนี้ก็ต้มไก่ครับ เสิร์ฟใส่ถ้วยแล้วครับ พร้อมกินครับ มันต้องกินกับแจ่วปลาแดกครับ ถึงจะแซ่บ จั่งใดบ่าวภูไทก็ขอจบคลิปส่ำนี้แล้วครับ กับเมนูต้มไก่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้บ่าวภูไทแหน่เด้อครับ จั่งใดก็ขอจบคลิปส่ำนี้แล้วครับ สวัสดีครับ